จะออกไปทำงานแล้วเหรอ
ใช่จ้ะวันนี้น่าจะกลับดึกหน่อยนึงนะเออพอดีว่ามีประชุมอะ
จ้ะ ดูแลตัวเองดีๆนะ ฉันรักเธอนะ
อืมฉันก็รักเธอนะ ไปก่อนนะ
จ้ะ ดูสิ วันนี้จะแอบออกไปหาใคร
นึกว่าจะไม่มาหาพี่ซะแล้ว ปล่อยพี่รอทั้งวันเลยนะเนี่ย
แหมฉันเนี่ยคิดถึงพี่จะแย่อยู่แล้วอ่ะฉันอยู่บ้านทีไรนะเหมือนฉันเป็นคนบ้าทุกทีเลยอะช่วงนี้พิมพ์เป็นอะไรก็ไม่รู้ขี้ระแวงฉันจนน่ารำคาญ
ก็เธอเล่นกลับดึกทุกวันแบบเนี้ยมันจะไม่สงสัยเธอได้ไงฮะ
แต่ว่าเขาตาบอดนี่คะแล้วอีกอย่างเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำอะว่าเรานอนด้วยกันมากี่ครั้งแล้ว
แล้วเมื่อไหร่เธอจะเลิกกับมันนะ
ต้องรออีกหน่อยอะตอนนี้อะฉันยังได้เงินจากมรดกเขาไม่หมดอะแต่ว่าพิมพ์อะเขาไว้ใจฉันหมดทุกอย่างเลยนะแต่ว่าติดตรงที่เอกสารนี่แหละ
เธอนี่มันร้ายไม่เบานะ พี่ว่าเราไปจากนี้ดีกว่า ไปไปบ้านพี่กัน
ค่ะ
เฮ้ย นี่ เชือกหลุดเหรอ จะจะทำไงดีอะแล้วแล้วแนทเขาไปไหนแล้วอะจะจะรู้ได้ไงว่าแนทเขาไปไหนอะ ไหนลองฟังดูสิเมื่อกี้เขาพูดอะไรกันบ้าง
แต่ว่า เขาตาบอดนี่คะแล้วอีกอย่างเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำอะนอนด้วยกันมากี่ครั้งแล้ว
นี่นะ อีบอสนั่นน่ะมันไม่รู้ใช่ไหมว่าเธอมาหาฉันน่ะ
ไม่รู้หรอกค่ะฉันอยู่กับมันมาตั้งหลายปีอะฉันรู้ว่ามันเป็นคนยังไง
เธอมาบ้านฉันได้ไงฮะกล้าเข้ามาในบ้านฉันได้ไง
พวกแกลืมไปแล้วเหรอถึงฉันจะตาบอดอะแต่ฉันก็ได้ยินทุกอย่าง
แกพูดอะไรของแกหมายความว่าอะไร
นี่ นายคิดจริงๆเหรอว่าเธอจะรักนายจริงอะ
น็อตอย่าไปฟังมันนะฉันไม่เคยคิดจะหักหลังคุณเลยอะ
ผมก็ไม่ได้คิดแบบนั้นเหมือนกัน
ถ้าคิดจะหักหลังกันอะก็หักหลังให้ครบทุกคนสิ
พิมพ์คือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ไม่ต้อง ฉันได้ยินทุกอย่างหมดแล้วทุกคำพูด
มันไม่ใช่แบบนั้นนะแนทเขามาหาฉันนะแบบเพื่อนบ้านแบบเพื่อนบ้านมาหากันไม่มีอะไรเลย
งั้นนะครับพวกผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจขออนุญาตตรวจสอบครับดาบังครับต้นตัวขึ้นมา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรนี่มาอะไรกันเนี่ยฮะคุณตำรวจเอ้ยเอ้ย
นี่คุณนายน็อตหรือเปล่าครับ ส่วนคุณนางสาวแนทนะครับ พวกคุณทั้งสองคนเนี่ยถูกตั้งข้อสงสัยในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงวางแผนลักทรัพย์แถมยังละเมิดต่อบุคคลไร้ความสามารถอีกนะครับ
อะไรคุณพูดอะไรคุณมีหลักฐานหรือเปล่าอยู่ดีมาบังบ้านผมเนี่ยไหน เข้ามาบ้านผมเนี่ยคุณคุณมีหมายจับหรือเปล่าไหนเอามาให้ผมดูดิ
หลักฐานที่คุณพิมพ์ส่งคลิปเสียงให้ผมเนี่ยแล้วก็ไอ้พวกบัญชีที่คุณพิมพ์โอนเงินให้คุณแล้วคุณโอนให้ผู้ชายคนนี้แค่นี้ยังไม่พอเหรอครับ
ใครเป็นคนแจ้งคะ
ฉันเอง ฉันแจ้งตำรวจตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
พิมพ์เธอทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะ
เพราะว่านี่คือสิ่งที่ฉันควรทำไง
คุณบอครับเอาไปแล้ว
ไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมไม่เกี่ยวนะเว้ยเฮ้ยผมเอ้ยผมไม่รู้เรื่องเฮ้ยปล่อยผมคุณตำรวจ
นี่คุณผู้หญิงครับคุณแน่ใจนะครับว่าจะไม่เอาเรื่องกฎหมายอะไรเพิ่มเติมกับสองคนนั้นอีก
ไม่ค่ะ ขอแค่เขาออกไปจากชีวิตฉันก็พอแล้ว
ครับ งั้นเดินระวังระวังนะครับเดี๋ยวผมนำทาง